สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง BudHud นะครับผม HUD ของ tf ทู นะครับผมก็สำหรับใครที่แบบอยากจะลง HUD แต่ลงไม่เป็นนะครับผม ใครทำเป็นแล้วก็ ก็ก็ทำเป็นนะครับผมเอาเป็นว่าผมจะมาสอนคนที่ทำไม่เป็นละกันนะครับผม โอเคก็อย่างแรกที่ต้องทำ ก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา มันใช้อะไรก็ได้ใช้ Google Chrome ก็ได้เปิดขึ้นมา ก็พิมพ์ไป BudHud อ่า เสร็จแล้วก็ มันก็จะขึ้นมาให้คุณเห็นอย่างนี้นะครับผม ผมแนะนำนะผม ให้โหลดจาก GitHub นะผมเพราะมันเป็นของ Official เขานะผม ปลอดภัยที่สุด โอเค โอเค หลังจากที่เข้ามาแล้วก็เลื่อนๆดูก็ได้นะผมสำหรับใครที่อ่านภาษาอังกฤษออกก็ เขาก็เขียนไว้บอกนะว่ามันติดตั้งยังไงอะไรยังไงนะผม โอเคก็ มาทางขวามือนะคุณจะเห็นว่า release ตรงนี้นะผม ให้กดเข้าไปตรงนี้ก่อนโอเค คุณก็ดูข้างบนว่ามันเขียนว่าตัวเขียวๆนะมันเขียนว่า latest หรือเปล่านะผม latest ก็คือเวอร์ชันใหม่นะเวอร์ชันใหม่ที่ใหม่สุดๆแล้วตอนนี้ ทีนี้ลงมาก็ กด install ตรงนี้นะผม โอเค หลังจากที่ คุณกด install ไปแล้วเนี่ย คุณก็ไปเปิด โฟลเดอร์มันขึ้นมานะผม โอเค มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะผม จากนั้นให้คุณไปเปิดโฟลเดอร์ของเกม Team Fortress สอง นะครับผม แนะนำให้เข้ามาใน Steam แล้วกดคลิกขวาตรงนี้นะผม ไปที่ Manage ไปที่ Browse Local Files นะครับผม ไปที่ tf Custom โอเค ให้คุณเนี่ยลากไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา ไฟล์ของ HUD นะครับผม ลากเข้าไป โอเค เอาจริงแค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะผม ก็เข้าไป test ดูในเกมได้นะผม นี่ผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนิดหนึ่งนะครับผม คุณไม่ต้องเปลี่ยนตามผมก็ได้นะ ผมแค่สบายใจนะ อยากเปลี่ยน เดี๋ยวก็เข้าไป test ในเกมได้เลยนะครับผม โอเคครับ นี่ก็คือหน้าตาของ BudHud นะครับผม แต่ว่าไอ้ BudHud เนี่ย ที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันมีปัญหานิดหนึ่งนะผม ที่คุณไปโหลดมาจาก GitHub เนี่ย ปัญหามันก็คือ นี่นะผม ไอเมนูข้างบนน่ะ มันติดกับข้างบนนะผม มันไม่สวยงาม มันแบบไม่เป็นธรรมชาตินะผม เห็นไหมมันติดกับข้างบน อันนี้ผมก็จะมาสอนคนวิธีการแก้ปัญหามันนะผม ง่ายๆเลย ก็ไม่ง่ายหรอก ทำตามผมแล้วกัน โอเค หลังจากที่คุณกดออกเกมแล้วนะ ไปที่เดิมเลย ไปที่ไฟล์ของตัวเกมมัน tf custom แล้วก็กดเข้าไปใน โฟลเดอร์ของ HUD นะครับผม คุณจะเห็นไฟล์ไฟล์หนึ่งที่เรียกว่า BudHud Update Updater นะผม อันนี้เป็นสคริปต์ในการอัปเดตตัวของ BudHud นะผม ซึ่งถ้าคุณใช้ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันล่าสุดนะ คุณจะรันไม่ได้นะผม มันจะติด error สีแดงๆนะ โอเค สิ่งที่คุณต้องทำก็คือกด Win เอ่อ Windows ขึ้นมา ค้นหา ก็พิมพ์ไป allow local PowerShell script แล้วมันก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วคุณก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผม โอเค คุณก็มามองหาที่เขียนว่า PowerShell นะคลิกตัวนี้เข้าไป แค่นี้แหละครับ ปิด แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ คุณต้องมาคลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่ไฟล์ BudHud Updater ตรงนี้ property ไปคลิก unlock ตรงนี้ด้วยนะผม กด apply ไป มันก็จะหายไปนะผม กดโอเค ทีนี้คุณต้องทำก็คือคลิกขวา run with PowerShell โอเคครับ หลังจากที่มันขึ้นมาอย่างนี้แล้ว สิ่งแรกที่คุณต้องทำมันก็คือ พิมพ์เลขหนึ่งเข้าไป เลขหนึ่งคืออะไรนะผม เลขหนึ่งก็คือเช็ค H U D installation ครับเช็คว่าเราติดตั้ง H U D ถูกต้องหรือเปล่านะผม ให้มันเช็คให้มันเป็นสคริปต์นะครับผม โอเค มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมเช็คอะไรอย่างเงี้ย อะไรอะ all folder file ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม อย่างที่สองก็คือ update modify default H U D file นะครับผม ก็พิมพ์เลขสองเข้าไป มันก็จะดาวน์โหลด dependency ต่างๆเข้ามานะครับผม ก็รอไป โอเค ใช้เวลา สิบสี่ วิในการดาวน์โหลดอะไรต่างๆนะครับผม แล้วกด enter เข้าไป สุดท้ายก็คือคุณต้องไปพิมพ์เลขสามนะผม เพื่อจะดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ของจาก GitHub นะครับผมมันก็จะขึ้นมาเตือนอะไรก็ไม่รู้นะผม ต้องสนใจคุณต้องสนใจก็คือข้อความสามอันนี้ มันบอกคุณว่าถ้าคุณได้แก้ไขไฟล์ original ของมันไปแล้วอ่ะ ไอสคริปต์เนี่ยจะทำการเขียนทับไฟล์ที่คุณแก้ไขไป ก็คือเราก็ไม่ได้ไปแก้ไขอะไรมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผม สิ่งที่เราต้องทำก็คือพิมพ์ไป มันบอกให้เราพิมพ์ตัวนี้นะผม นี่ you must type r อะไรเนี่ย r ขีดหกเก้าหกเก้านะครับผมพิมพ์ไปแล้วกด enter มันก็จะรันสคริปต์ไปดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่มานะครับผม ก็รออีกรอไป โอเคครับ หลังจากที่มันไปดาวน์โหลดไปอะไรเสร็จสิ้นหมดแล้วนะผม มันก็จะขึ้น task complete สีเขียวตรงนี้มานะผม ก็เสร็จสิ้นแล้วนะผม กด enter ได้เลย เสร็จแล้วก็พิมพ์ Q เข้าไปนะผม กด enter กด enter อีกทีนึง แค่นี้นะผม เรียบร้อย กดปิดไป ลองเข้าไปดูในเกม โอเค เรามาเช็คกันว่าเป็นยังไงนะผม นี่นะผม มันไม่ติดกับข้างบนเหมือนตอนแรกแล้วนะครับผม ดูแบบดูดีขึ้นนะผม เอาจริงๆมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกครับผม ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น โอเคครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม